วัสดีครับวันนี้ไร่สวนเราต้อนรับคุณเลยนะครับ พี่บรรเจิดใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็น้องนะครับเนี่ย
น้องอรทัยค่ะ
มาเยี่ยมไร่สุขสวัสดิ์สนใจอยากจะปลูกไผ่นะครับก็เลยอยากจะมาลองชิมไผ่หวานดูว่าหน่อหวานหรือเปล่ามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากปทุมธานี
สุวรรณคูหา
กับปทุมธานีนะครับแล้วก็รู้จักไร่เราทางช่องไหนครับเนี่ย
ทางเพจ
ทางเพจดูครับอันนี้เป็นหน่อไผ่ รวกหวานลายเสือครับ หน่อสดหวานไหมจะพาไปชิมหน่อสดของโซนไผ่บงหวานนะนี่ไม่โซนไผ่รวกหวานนะครับ
นี่คือไผ่ลวก
มาก็จะได้ชมได้ชิมครับช่วงนี้ชิมครบเลยครับ ทั้ง หน่อบงหวานหน่อลวกหวานครับเรา เป็นยังไง
ไม่มีขมเลย
เป็นรสชาติเป็นไงบ้าง
เนี่ยออกหอมนิดๆนึกถึงกินยอด
ผมนี้ใช่ไหมครับ มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนได้ ยอดมะพร้าวอ่อนบางทียังออกฝาดนะ
โอเคสองคำเป็นไงบ้าง
ไม่ขม
<laughs> ไม่มีขมเลย
ไม่ขมไม่คืน
ไม่ขมเลยก็คือ
ขนาดบางพันธุ์ถ้าเราต้มแล้วใช่ไหม
<laughs> ยังกินสดไม่ได้
ต้มแล้วมันยังมีรสชาติขม
อันนี้คือไม่ขมคือผัดกันได้เลย
อันนี้ ไม่ขมเลย
ใช่มันง่ายในการกินครับ
อันนี้เขาเอาไปตำได้ไหม
ได้ตำก็ได้
ตำหน่อไม้
ไม่รู้ดิโอ้คุณเป็นคนตำเนาะผมจะไปรู้ยังไง ผมคนใต้เนาะ
โอเคครับเดี๋ยวไป ชมครับแปลงไผ่บงหวานครับไปชิมหน่อ
เอาไป
ที่เป็นโซนไผ่ บงหวานนะครับอายุปลูกปีกว่าครับปีกว่าปลูกพฤษภาปีที่แล้วครับ
ครับผม
มากับน้องมืดนะครับนี่ครับหน่อไผ่บงหวานลองขุดมาชิมนะครับ นี่ลูกค้าขุดเองนะครับ
หนุ่ย
<laughs> ดึงขึ้นมาครับ
ดังปุ๊บ
นี่
อันนี้หน่อนางดินใช่ไหมคะ
สวย
ใช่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 นี่
หน่อนาง
ถ้าโปร่งยุงก็จะน้อยลง
มากับน้องมืดลูกชายสุดหล่อ
ดินทรายบ้านเราก็ดินทราย
อันนี้ลวดบนทรายครับใช่
ร่วมบนทราย
ใช่
ร่วนปนทราย
เหมาะสุดคือลวดบนทราย หน่อใหญ่นะครับหน่อนี้
อันนี้อร่อยกว่า
นั่น
อันนั้นจะออกจืดแต่อันนี้จะรู้สึกแบบหอมๆมีรส หวานหวานหน่อยหนึ่ง
โอเคลองชิมดูลองชิมดู
ชิมมึง
ดูนะ
คือมีรสชาติอยู่แต่อันนั้นจะออกจืดๆหน่อย
เป็นไง บางคนก็ชอบเหมือนกัน บางคนก็ว่าลวกหวานอร่อยกว่า
ตอนเคี้ยวรู้สึกว่า อันนี้จะมีรสชาติกว่าแต่พอกลืนมานี่จะออกหวานกว่า
หวานกว่าใช่ไหม
เออ
โอเค เดี๋ยวไปลองชิมหน่อต้มครับหน่อต้ม นี่เป็นไผ่ลวกสุขสวัสดิ์ทับทิมสยามครับจะมีหลากหลายสีหลากหลายลายครับ เอาครับเดี๋ยวลองตัดขุดมาชิมดูฮะว่าหน่อจะหวานไหมครับ
สีมันจะสวย
ครับสีสวยลายสวยครับ
ลายสวย
ลองดูครับ มันมีหลากหลายสีหลากหลายลายบาง หน่อก็เป็นสีเขียวนะครับสีเขียวขาว สีเขียวทองอย่างนี้ครับ สีน้ำตาลครับมีหลากหลายลายครับ
แล้วถ้าเราเอาไปต้มเลยป่ะจ๊ะ
ก็จริงๆแล้วหน่อไม้คือต้องต้มเพื่อให้มันแบบ ท้องไม่อืด แต่ตัวนี้คือต้มไม่นานเพราะมันไม่ได้ขมครับ
อืม จ้ะ
ทั้งลวกหวานทั้งบงหวานคือต้องก็กินสดก็ได้แต่กินสด บางคนเขาก็ท้องอืดครับ อันนี้ก็ กินสดก็ เอาไปต้มมันก็จะหอมขึ้นหวานขึ้น เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง
ไม่มีขมเลยอ่ะจังยำบักแตงเล็ดเลย
อันนี้ ขึ้นนี่
<laughs> กรอบๆอ่ะ
ผมว่ารสชาติมันจะมาใกล้เคียงตัวนี้
ใกล้เคียงบงหวาน
แต่ว่าบงหวานเวลากลืนไปน่ะ จะรู้รสแล้วรู้สึกเหมือนอร่อย
เออ อันนี้จะจืดเนาะ
จืด
ถ้าจะกลืนไปก็คือ เคี้ยวยังไงกลืนไปก็ยังรู้สึกอย่างนั้น
ก็จังยำมันเผาเหล็ดนี่นะ
โอเค <laughs> โอเค
ก็จังยำมันเผาเหล็ดนี่
เอา เรียกชื่อคนหนองบัวคงจะรู้ว่ามันเผาคืออะไรผมตอนแรกก็งงเหมือนกันมันเผาคือมันอะไร
โอเค
มันเผาก็คือมันเผา
หน่อใหญ่ครับไผ่ ช่างหมุนไร่สุขสวัสดิ์ครับ
ส่วนมากเพิ่นเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่จ้ะจังซี้
ได้ครับหน่อบงหวานกับหน่อลวกหวานครับลองชิมดูครับ
อ้าว
เราคนละครึ่ง
ลองชิมดู
อ๋อ <laughs> อิ่มนะเนี่ย
อิ่มแล้ววันนี้หน่อไม้
อืม
เป็นไงนี่คือบงหวาน
คือยังไม่ทันได้กินนะแค่ยกมาใกล้จมูกกลิ่นคล้ายข้าวโพดต้ม อ่า
ต้มอร่อย
ใช่ไหม
จ้ะ
คล้ายคล้ายข้าวโพดต้มปะ กลิ่นมันอะ
หวานไหมครับหวานกรอบไหม
หวานกรอบแล้วก็ มันไม่ขมเลย ไม่มีรสขม
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องขมแล้วไอ้พวกเนี้ย ไอ้ไผ่เลี้ยงหวานน่ะมันยังออกขม
ใช่ครับลวกหวานลองชิมดู
ลองดูดิ ลองลองทุกอย่าง
ยอดมัน
กินยอดเลยเนาะ
ลองดู
เทียบกันสองหน่อนี้เมื่อกี้อันนี้เนื้อจะแน่นกว่ารู้สึกได้
แล้วความหอมอ่ะ ความหอมความหวาน
ความหวานหนูว่าอันเนี้ยหวาน
อืม
ลวกหวานหวานกว่า
จ้ะ
หอมกว่า
หอม
ในไม่มีขายตามตลาดโดยทั่วไปก็จะเป็นไผ่เลี้ยงหวาน
ครับแต่ไผ่ลวกหวานไม่มีเนาะ
กิมซุง ครับ
กับ
ไผ่รวกหวานนี่ยัง
ไม่มีนะที่ปทุม
ก็จะมีแต่อย่าง
อันนี้กรอบเนื้อแน่น
ครับ ตัวไหนตัวบงหวาน
บงหวาน
แต่ถ้าความอร่อยคือลวกหวานอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
นะครับ
ลวกหวานอร่อย
โอเคนะครับเพื่อนๆใครที่อยากแวะเข้ามาชมเข้ามาชิมเหมือนพี่บรรเจิดแล้วก็น้องนะครับ
อรไทยค่ะ
อรไทยครับก็มาได้ครับที่ราชวัฒน์ครับจังหวัดหนองบัวลำภูครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่บรรเจิดและน้องอรไทยมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ